เรื่องต่ออายุ โดย นับทอง เมื่อก่อนดิฉันไม่เคยเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเวรกรรมอะไรเลย จนกระทั่งดิฉันได้พบและได้ฟังกับตัวเองจึงเชื่อ ประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ดิฉันตั้งท้อง ดิฉันฝันว่าได้นาฬิกาข้อมือเรือนสีดำมัน และลายสีดำเป็นรูปแปดเหลี่ยม ขอบด้านนอกและด้านในมีทองล้อมไว้เป็นขอบ และตรงที่ดูวันที่เป็นเพชรสวยงามมาก พอตื่นขึ้นดิฉันก็ได้เล่าให้กับคนแก่ข้างบ้านฟัง เขาก็บอกว่า ลูกดิฉันจะเป็นผู้หญิงแต่อาจจะไม่รอด ขอให้ดิฉันทำใจไว้ด้วย เพราะนาฬิกาเป็นสีดำ แต่ที่รู้เป็นผู้หญิงก็เพราะว่าเพชรที่เห็นตรงกลางนั่นเอง เมื่อถึงวันคลอดดิฉันท้องเพียงแปดเดือนเท่านั้น แต่เด็กก็น้ำหนักดี หนักสามกิโลครึ่ง เลี้ยงง่าย กินแล้วก็นอน แต่ลูกมีสิ่งผิดปกติ คือจะมีเหงื่อออกตามฝ่ามือและเท้า และเวลาร้อง ปากและเล็บมือเล็บเท้าจะคล้ำ ดิฉันจึงพาไปพบหมอ หมอบอกว่าเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว ตอนที่ดิฉันพาไปพบหมอ ลูกดิฉันอายุได้สามเดือน ก็ได้รับการรักษากับโรงพยาบาลศิริราชเป็นประจำ จนอายุได้สิบเดือน หมอก็นัดให้ทำการตรวจหัวใจ คือหมอเจาะทางหน้าขาของลูกประมาณหนึ่งนิ้ว ใส่สายยางพร้อมกล้องเข้าไปถ่ายการทำงานของหัวใจ และต้องพักอยู่ทางโรงพยาบาลหนึ่งอาทิตย์ พร้อมกับรอฟังผลไปด้วย เมื่อถึงวันดูผลปรากฏว่าลูกของดิฉันจะต้องทำการผ่าตัดเส้นเลือดตีบก่อน เพราะปัญหาใหญ่อยู่ที่เส้นเลือด ทางหัวใจเป็นนิดหน่อย คือเวลาร้อง หรืออ่อนเพลีย เส้นเลือดจะยุบตัวลงเหมือนสายยาง ทำให้ไม่มีเลือดไปเลี้ยงหัวใจ แต่บังเอิญวันดูผลลูกของดิฉันเป็นหวัดพอดี หมอก็นัดให้ไปรักษาหวัดให้หาย และอีกหนึ่งอาทิตย์ก็ให้มาทำการผ่าตัด และได้เขียนใบนัดให้ บ้านของดิฉันก็พาลูกไปยกให้กับหลวงพ่อสายวัดหนองสองห้อง อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร และให้ท่านผูกดวงให้ ท่านก็ได้รับไว้เป็นบุตรบุญธรรม ดิฉันได้ถามท่านว่า ดิฉันจะเลี้ยงผ่านไหม ท่านก็บอกว่า เรือลำเล็กบรรทุกของหนักก็จะจม ที่นี้ท่านหมายถึงโรค และเด็กเขาก็เป็นผู้มีบุญมากกว่าเรา แต่ถ้าภายใน หนึ่งถึงสอง ปี ถ้าเลี้ยงผ่านก็ผ่านตลอด และท่านก็ได้ผูกผ้าเหลืองสองแขนพร้อมกับสายสิญจน์ให้ เมื่อครบหนึ่งอาทิตย์ตามที่หมอนัด ดิฉันก็ได้เตรียมลูกเพื่อไปผ่าตัด แต่เมื่อถึงโรงพยาบาลกลายเป็นใบนัดตรวจสุขภาพธรรมดา หมอได้เลื่อนการผ่าตัดออกไปอีกสามเดือน ระหว่างเลื่อนการผ่าตัดอีกสามเดือน ดิฉันพยายามเลี้ยงดูอย่างดี จนถึงพักหนึ่ง ที่ลูกสาวดิฉันดูสมบูรณ์ขึ้น ผิดตา ผิวพรรณเปล่งปลั่ง จนกลายเป็นสีชมพู ดิฉันลืมบอกก่อนที่ลูกจะดูสมบูรณ์ สายสิญจน์ได้หลุดออกจากมือทั้งสองข้าง และผ้าเหลืองก็ได้ขาดหนึ่งข้างในเวลาต่อมา ดิฉันลืมคำที่หลวงพ่อท่านสั่ง ถ้าผ้าเหลืองหลุดหรือขาดให้ไปผูกใหม่ พอผ้าเหลืองขาดประมาณสองอาทิตย์ ลูกสาวก็ดูสมบูรณ์ขึ้น ทำให้ดิฉันนอนใจ สุขภาพของลูกและอาการตัวเขียวก็ไม่มี แต่แล้วลูกสาวดิฉันก็เสียก่อนที่จะทำการผ่าตัด เพราะเขาเกิดอาการกำเริบอย่างกระทันหัน ดิฉันและสามีได้พาลูกส่งโรงพยาบาลศิริราช แต่ก็ให้ออกซิเจนได้เพียงห้านาทีก็สิ้นใจ ในคราวแรกดิฉันโกรธหมอมากเกี่ยวกับใบนัดทำการผ่าตัด คิดว่าถ้าลูกได้ทำการผ่าตัดอาจจะไม่ต้องตายก็ได้ แต่เมื่อดิฉันได้รับรู้เรื่องราวที่จะเล่าให้ท่านฟังต่อไปนี้ จึงทำให้ดิฉันเปลี่ยนความคิดใหม่ว่า ถ้าดิฉันไม่นำลูกไปยกให้กับหลวงพ่อสายเป็นการต่ออายุ ลูกสาวของดิฉันอาจจะต้องตายคามีดผ่าตัดก็ได้ และทำให้คิดปลงในเรื่องการเสียลูกสาวไป พยายามตัดใจ เพราะการได้รับทราบเรื่องดังต่อไปนี้ เรื่องที่ดิฉันได้ทราบจากน้าของแม่เพื่อนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวของท่านเอง ท่านเล่าว่า ท่านแต่งงานเมื่อตั้งแต่อายุได้สิบแปดปี จนถึงอายุยี่สิบห้าปี ท่านจึงได้มีบุตร ท่านมีบุตรสี่คนเป็นชายสองคนและหญิงสองคน แต่ลูกของท่านก็ต้องมีอันเป็นไปทุกคน คือตายจากท่านไปตั้งแต่ไม่ถึงอายุสิบขวบทุกคน ทำให้ท่านเสียใจมาก เพราะท่านอยากมีบุตรไว้อยู่กับท่านยามแก่ชรา ท่านได้ไปพบกับหลวงพ่อวัดหนึ่ง ซึ่งดิฉันจำชื่อไม่ได้ ท่านก็ได้เล่าให้หลวงพ่อฟังทุกอย่าง เกี่ยวกับเรื่องที่เป็นมา หลวงพ่อท่านก็สงสัย ท่านบอกว่าถ้ามีลูกคนใหม่เมื่อไหร่ละก็ให้มาพบท่าน ท่านจะช่วย หลังจากนั้นไม่นาน ท่านก็ได้ตั้งท้อง และตั้งใจว่าถ้าคลอดออกมาจะต้องรีบพาไปพบกับหลวงพ่อเลย เมื่อคลอดแล้วได้ลูกเป็นผู้ชาย หลวงพ่อก็ใส่สายสิญจน์ที่คอและข้อมือทั้งสองข้างให้กับลูกของท่าน พร้อมกับสั่งกำชับว่า ถ้าสายสิญจน์หลุดหรือขาดเมื่อใดให้พาไปผูกใหม่ ท่านก็ปฏิบัติตามคำของหลวงพ่ออย่างเคร่งครัดทุกครั้งที่สายสิญจน์ขาด ท่านจะต้องพาไปให้หลวงพ่อผูกให้ใหม่ จนกระทั่งลูกชายของท่านอายุครบบวช หลวงพ่อที่เคยผูกสายสิญจน์ให้ก็มรณภาพไปแล้ว ก็ได้ไปทำการบวชกับวัดอื่น เมื่อถึงวันที่ลูกชายบวชท่านก็ปิติยินดี จัดงานใหญ่โตจนถึงแห่นาคเข้าวัดเรียบร้อยแล้ว นาคก็จะต้องนุ่งผ้าเหลือง และสิ่งของในตัวจะมีติดตัวไม่ได้ ขณะที่หลวงพ่อผู้ทำการบวชให้ถอดสายสิญจน์ออก พอสายสิญจน์พ้นศีรษะเท่านั้น ลูกชายของท่านก็มีอันชักตาตั้งขึ้นมาทันทีทันใด ท่านเสียใจเป็นอันมาก จนได้รู้จักกับพระรูปหนึ่ง ท่านก็เล่าให้พระฟังถึงเรื่องราวของลูกๆท่าน พระก็บอกว่าอย่าเสียใจเลย เขาไม่ใช่ลูกของท่าน เขามาอาศัยท่านเกิดเพื่อใช้กรรมของเขาเท่านั้นเอง ขอให้ตัดใจเสียเถอะ แต่ถ้าตัดใจยังไม่ได้ ท่านก็จะให้ได้พบเห็นว่าลูกเป็นอย่างไร ด้วยการจะต้องนุ่งห่มขาว ถือศีลแปดเป็นเวลาเจ็ดวัน ทั้งผัวและเมีย และจะต้องทำการฝึกสมาธิด้วย เมื่อถึงวันครบกำหนด ท่านกับสามีและพระรูปนั้นก็ได้นั่งสมาธิกันในเวลากลางคืน ความรู้สึกของท่านในตอนแรกรู้สึกเหมือนกับล่องลอยไปเรื่อยๆ อ้อ ดิฉันลืมบอกไปว่าพระท่านได้ให้ตากับยายจับมือกันคนละข้าง จนกระทั่งเห็นถนน ก็รู้สึกเหมือนท่านจะเริ่มเดินได้เอง ไม่ได้ลอยแล้ว ท่านทั้งสองจึงเดินไปจนเมื่อยก็ยังไม่พบบ้านใครเลย แต่เดินไปอีกระยะหนึ่งจึงพบบ้านหลังหนึ่ง ที่บ้านหลังนั้นท่านเห็นหญิงสาวสองคนกับลูกของนาง ท่านก็ได้ถามถึงลูกชายของท่านกับหญิงคนนั้น หญิงคนนั้นมีอาการตกใจและได้บอกกับตายายว่า ตายาย ท่านรีบกลับไปเสียเถอะ ก่อนที่พี่ทิศจะกลับมา นี่เขาไปหาอาหาร แต่เขาสั่งกับฉันว่าถ้าตากับยายตามมา ให้มัดตากับยายไว้กับเสาบ้านด้วย เขาจะกลับมาตีให้ตายเลย ทรมานเขาอยู่ได้ เขาจะกลับมาหาลูกเมียเขาก็ไม่ยอมให้กลับ เอาเชือกมามัดเขาไว้ ถ้าเขาไม่บวชก็คงไม่ได้กลับมาพบกับเมียแน่นอนเลย ขอให้ตายายรีบกลับเถอะ เมื่อท่านทั้งสองได้ฟังท่านก็เสียใจและร้องไห้ และเดินหันหลังกลับ เมื่อท่านออกจากสมาธิ พระรูปนั้นก็บอกท่านว่า จะบอกกับท่านว่าลูกของท่านเขาเกิดมาใช้กรรมเหมือนกับทุกๆคนที่เกิดมา แล้วแต่กรรมมากน้อยเพียงใด แล้วก็ไปใช้ชีวิตอีกช่วงหนึ่ง ก็เกรงท่านจะไม่เชื่อ จึงต้องให้พบเห็นด้วยตัวเอง จากนั้นท่านทั้งสองก็ได้ตัดสินใจไม่คิดถึงเรื่องลูกอีกต่อไป ที่ท่านเล่าให้ดิฉันฟังก็เพื่อให้ดิฉันปลงเรื่องลูกของดิฉัน จะได้ไม่ต้องเป็นคิดกังวลอีก เรื่องที่ดิฉันเล่ามานี้คงจะเป็นอุทาหรณ์ได้บ้าง ว่าคนเราจะเอาอะไรแน่กับชีวิต เรื่องต่ออายุนั้นจริง แต่ก็เป็นบาปเช่นกัน เพราะเราไปฉุดผู้ที่เขามีเวลาอยู่กับเราเพียงจำกัด ก็ต้องปล่อยไปตามบุญและตามกรรมนั่นเอง กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้นายเต่าทอง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ลาแล้วไม่ลาลับ จะกลับมาพบกันใหม่
ฉันมองภาพถ่ายที่เธอให้ไว้
สวัสดีครับ
เป็นภาพเตือนใจ แม้ตัวห่างไกลก็เหมือนยังอยู่ เธอถอดวิญญาณให้มาสิง